สวัสดีครับ ร้าน Alcodetec นะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้เป็น Alcodetec Model สองหกแปด ครับ ตัวเครื่องขนาดพกพาครับ พอดีมือ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ Semiconductor นะครับ เป็นแบบชนิดใช้หลอดเป่าครับ ใช้ถ่านขนาด สาม เอ จำนวน สอง ก้อนนะครับ ใส่เข้าด้านหลัง Alcodetec เอ ที เอ ซี ที สองหกแปด ครับ ตัวนี้ของแถมที่มีมากับเครื่องจะมีหลอดเป่าตรงรุ่นนะครับจำนวน หนึ่งร้อย หลอดครับ คู่มือการใช้งานรับประกันสินค้า หนึ่ง ปีครับ วิธีการใช้งานของเครื่องรุ่นนี้นะครับ กดปุ่มตรงกลางเปิดเครื่องครับ เครื่องจะนับถอยหลังครับ ประมาณ ยี่สิบ วินาทีครับ ถึงจะเป่าได้ อันนี้ขึ้นให้รอนะครับ นับถอยหลังเสร็จถึงจะเป่าได้ครับ วิธีการเป่านะครับ เป่าจนกว่าเครื่องจะมีสัญญาณให้หยุดเป่านะครับ ถ้าเราเป่าไม่ต่อเนื่องเครื่องจะไม่อ่านผลครับ ขออนุญาตใส่หลอดครับ ตัวนี้จะมีเวลาให้เป่าประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ ถ้าเราไม่เป่าเครื่องจะตัดนะครับ โอเค ผมจะเริ่มเป่าแล้วนะครับโอเค แสดงผลออกมาแล้วครับ ถ้าจะเปลี่ยนหน่วยแสดงผลให้กดปุ่มข้างล่างครับ จะเปลี่ยนได้สามหน่วยแสดงผลนะครับ ปกติจะอยู่ที่ บี เอ ซี ตรงกลางครับ แล้วก็ถ้าจะดูหน่วยความจำย้อนหลังนะครับ ให้กดปุ่มตรงข้างล่างค้างไว้ครับ ก็จะมีหน่วยครั้งที่ตรวจกับผลที่ออกมาครับ ดูย้อนหลังได้ ห้าสิบ ครั้งครับ โดยจะเริ่มจากครั้งล่าสุดที่เราเป่า ถ้าเราเป่าถึงครั้งที่ ห้าสิบ ก็จะแสดงครั้งที่ ห้าสิบ ก่อนครับ แล้วก็ไล่ย้อนไปเรื่อยๆครับ ส่วนหน่วยความจำที่เกินมาจะวนทบเก่าใหม่ไปเรื่อยๆครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ Alcodetec รุ่น สองหกแปด ครับ